ฝากกดติดตามด้วยครับ แล้วก็กดกระดิ่ง กดกิ่งเพื่อแจ้งเตือนครับผมอ๋ออย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับผมเพื่อ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สร้างอุสิพาไปอัน ไปอัน เบิง บอกบแล้วก็ ไปกินแกงบอนครับ แกงบอนก็ไม่เท่าฝากมาให้แต่บึงกาฬนะครับ ยายแต่ดำเรามาแกงอยู่นี่ครับพี่น้องบอนหวานว่าซั่นว่า บอนหวาน แกงแล้วเราไปไปบุญนี่ผมก็นอนผมก็ตื่นสลืมสลือพี่น้องตากระตูมันนอนดึกครับตะนอนครับ ไปไปเบิ่ง ครับผม ตำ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  เฮ้ยลบก่อนเนาะ อันนี้ไม่ยังเนี่ย เอาเจ้าแกงที่ยัง
ใส่หน่อไม้
จะทำไมที่ยังครับรู้ยังไงพี่เกซี่มึงด้วย
ใส่บักกอก
ว่ามีบักกอก ใส่บักกอกพี่น้องนี่แต่นี่ก็ดู
โอ้ก็มี
ฮะ บักกอก โบพี่น้องไปจะกินบ่ครับหวานหวานครับน้ำคือไรเถอะเนาะ
ผมจะได้แห้ง
เดี๋ยวท่านได้แห้งอันนี้ไม่ยังนี่ครับเลย
ปิ้งปลาแดกจ้ะ
ปิ้งปลาแดกครับ ปิ้งปลาแดกเด้ออันนี้พี่น้อง ไปเดี๋ยวไปเบิ่ง กบน้อย กบกบอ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 บ อบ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 ผู้ถือกล้องคือจังคือกบเสียเนาะ อบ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 ครับ นี่พี่น้อง เห็นไหมครับ ไงคือมากกับที่กินนี่แหละพี่น้อง เรียกกันได้กินอันนั้นแหละ กล่องเขาเป็นเนี่ย บอกก่อนพี่น้องขอโทษขออภัยเห็นบ่เห็นตัวกบบ่ครับ ก่อนนะมันขึ้นอยู่กับแพร่เลยพี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นตัวกบ ไหม ครับ เรื่องพอได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่คือว่าเขาก็จับคนจับปิ่ง อยากจะกินอยู่นี่แล้ว ครับ เฮ้ก็บ่กะ อยากกินป่นก็กินป่นอยากกินปิ้งก็ปิ้งนะพี่น้อง โอ้คือขาวจังเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันพี่น้องไปไปกินข้าวน้ำกันบ้านนี้ครับ มาเด้อพี่น้องเมื่อนี่กินแกงบอน บอนที่ยังก็
บอล
อีหลอกฮะ
บอล
ครับแกงบอนใส่ใส่หน่อไม้ยังก็เนี่ย
ทำอะไร
ใส่หน่อไม้ไรครับแม่มันฝากว่าจะบึงกาฬพี่น้อง พูดนะครับ อยากมั้ยบ่ครับ เอฟ ซี ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาผู้อยู่ ทุกจังหวัดผู้อยู่ต่างแดนที่บ่เคยได้กิน บอนครับ อันนี้บอนครับ ยายสมแล้วฝากมา แต่บึงกาฬพี่น้อง อ่ะลองบึง ครับมามาอยู่มากินกันครับ โอ้ยวันดี เอฟ ซี ได้ไปยังเขาลืมตัวคนอื่นก็วันดี เอฟ ซี นะครับ
ค่ะ
แซ่บบ่อันนี้ไม่ยังนี่
ปิ้งปลาแดก
ปิ้งปลาแดกครับ ยายใจดำเราเห็นใจได้กินอีสานมันเท่าเลยครับ อ้วนก็อยู่บ่ได้พี่น้อง แซ่บเนาะ สุดยอด บ่ทันได้บอกครับ
ยัง
แซ่บพี่น้องแซ่บอยู่ อันนี้ปิ้งปลาแดกครับ ปิ้งปลาแดก ใส่กระบอกพริกหน่วยพี่น้อง อืม
เนี่ยเนื้อตัวอย่าปากวะ
พริกออกตัวออกจากปาก ครับ
ฮะ ยังจัง
ก้าง ก้างปลานิ้นไงก้างปลาแดกปลานิ้นไง อืม
มีผักขา
ผมมีปลาขาใจพี่น้อง
ไปตลาด
ตลาดก็ไม่ได้ไป บ่มีปลาคากินตาม ครับ มันเป็นเขียวปลอมคุณรุดบ่
บ่มีของปลอม
อืมแซ่บ เขาขับไม่ใช่ไหมครับ แซ่บอยู่พี่น้อง พากัน ตุบสว่ามาใส่บ่อกบเป็นดอกแล้วพี่น้อง ดอกพักตบกินก็ได้เด้ครับนั่น ดอกสีม่วงงามขนาดวะ จะได้เปลี่ยนน้ำแล้วสั่งไดโวมาอยู่ จุ่มปืดทีเดียวเลย สั่งมาละพันกว่าบาทพันเก้าสิบบาท ยามเปลี่ยนน้ำกบเปลี่ยนอย่างมันสบายพี่น้อง แซ่บปะ ยุงกัด หมกพริกหน่วยใส่กับปลาแดก ครับ โอ้จักสิไปทำมาหากินจั่งใดพี่น้องเอ้ย โควิดเล่นหนักเลยงานเนี่ยออกไปไสก็บ่ได้ เป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องทุกคนเด้อ ไปไสมาไสก็ระวังเนื้อระวังตัว แม่นบ่ คือบ่ปากบ่ติงแท้แซ่บบ่
แซ่บดา
สุด
มึง
เบิดล่ะ แซ่บอีหลีพี่น้องเนี่ยมันเป็นเนี่ยเป็นอูหลัวดีเนาะ มาหน่อยยังบ่มีบ่
ยัง
เน่าบ่ มือนี่แกงบอนทุกพี่น้องเบิ่ง มือหน้าที่ย่องมาหน่อยครับไปหาซื้อเครื่องก่อน หาบักแข้งขม บักเขือคืน ถั่ว ส่วนผักเง่านี่แหละครับ ปนกบใส่กบกระเทียมนุ่มบัวนี่นะพี่น้อง อยู่ในบัวเนี่ยกบอะไร เนี่ย
อืม กบหน่อยบ่
ครับ บะพริกหน่อย หักโปะรถพี่น้อง ปลาแดกแซ่บได้ครับปลาแดกสร้างมา เสือคนกัน
เออโอ้ยยุ่ง
ทุ่งคือหลายถึง หลังมันเป็นคลองเนาะ เพิ่งเฮือผมพี่น้อง
หมอไตบ่
ฮะ
ไปหรือบ่
เอาเลยเอาแล้วเนาะ บอกไหน เบิ้งหน่อไม้ครับ อืม หน่อไม้หน่อไม้ไรไปทางไหนพี่น้อง
กัน
เห็นบ่ นี่เทน้ำเกลือเป็นบ่มันเศร้าอันนั้นเลย เอามาที่แรกมันส่งมาพี่น้องมันอยากไม่กิน
โดนเมื่อ
มันโดนมือบัดเดี๋ยวมาแช่น้ำเกลือไว้เด้อพี่น้อง มันจะมีกินสมกินอย่างเนี้ย เขาแช่น้ำเกลือไปเขาตัดมีมันมีเขตของมันอยู่ กินสมมันก็สิหายไป ครับ โอ้ แกงบอนเส้นน้องไม้ไล่พุ่นนะ บอนวัน แถวบึงกาฬหลายพี่น้องเนี่ย เขาเจ้าปลูกกันบ่เนี่ย อืม ฮ้อน โอ้แซ่บพี่น้องนกเฮีย แกงบอนหวานเส้นน้องไม้ไล่ เท่าพาของข้อไม่คนได้เท่า หยิบผ้าเช็ดเหงื่อมาจากไหน เจ้าบุญเนี่ย เผ็ดพี่น้องปุ่นนะ ทั้งเผ็ดทั้งห้อนเขาก็ห้อนแก้วกับเผ็ด นั่นนี่ก็นัว หืม เป็นยังไง โอ้ย ห้อนเผ็ด ห้อนคักพี่น้องเนี่ย บ่มีอายเด้อนี่แต่ว่าห้อนเนี่ย ครับ เสนออะไรนอนหน่อยไหมพี่น้องมึงเนี่ยนอนในดิน ขาดผักขา เนาะ ผักขาบ่มีพี่น้อง ผักขาวมีแต่กล้องอันนี้มันเปิดป่ะ พ่อแม่แต่คุณแม่ ครับ <laughs> พอพี่น้อง เออ ทั้งกินทั้งฮอน กินอิ่มบ่ล่ะ หันกินอยู่ทางในบ้านกับใครแน่อันนี้มากินอยู่ข้างนอกเนาะ มันบ่มีพัดลมบ่มีอะไรเนาะ เฮ้ย เจ๊แต่ดำแล้วฮะนั่งสว่างอยู่ป่ะ ปลาแดกกับมันจะบึงกาฬ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตาม เอฟ ซี โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้อง ผมฮ้อนผมคนขี้ฮ้อนพี่น้อง มานั่งเอาบรรยากาศคือดอกอยู่ตรงไฮตรงหน้าอยู่ทั้งนอกเนี่ย ปอง มาไหนลูก สุดๆเผ็ด ความความฮ้อนข้าวเหนียวก็ฮ้อน อันนี้ก็เผ็ด แกงนี่ก็ นะครับอยากน้ำครับพี่น้อง ผมมักอยู่แกงหน่อไม้นี่แกงหน่อไม้ใส่บอน โอ้เขาห้องบอนเฮ้ยรอก็
บอน
บอนครับบอนหวาน
ที่เราก็ต่างหาก
อืมครับ แกงใส่บอนหวานพี่น้อง นอนในดินนี่เขาห้อง เนาะ อยู่หน้าในอยู่อยู่หน้ายายตาดำ มีปลานี่ปลานอนอยก็เท่า
เอาอะไร
นอไรครับ
ปลูกไว้ ปลูกไว้กิน
เพิ่นปลูกนอไรไปกิน ครับ อืม อยู่หัวอยู่สวนอยู่หน้าเมียนะครับ เท่น้ำเทเนเท้าห่อน พี่น้องเบิ่งเหือ พูดอะ เหือ ได้รสชาติดีครับกับบรรยากาศ แกงบอน เซนอไลครับ แกงบอนเซนอไลพุ่นนะเหือผมครับ ปิ้งปลาแดก แก้วปลาแดกแก้วปลาร้าบอง ของย่ายังเกาะเท่า
ยายด่วน
ฮะ
ยายด่วนยายหมู
ของยายด่วนยายหมูว่าท่านนะครับเพิ่นขายเด้อพี่น้องเด้อบุกร้อยหกสิบบาท ใครกินใครอยากได้ก็ติดต่อมา โอ้ย บ่ไหวแท้พี่น้องได้ทำเนี่ยมันจอด ให้อากาศเย็นๆสักวันมือเหี่ยวดูก่อนไหลออกมันพุ่นนะพี่น้อง มึงดูครับให้มันเย็นๆเดี๋ยวก็จะไปนั่งสดกินแซ่บๆครับ <laughs> กินร้อนๆไม่ได้ดอก แล้วคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามครับผม สั่งอุจจาระกล่าวคำว่าสวัสดีครับไปแล้วครับผม